สวัสดีค่ะ ฟ้าเหมือนจันทร์คงธนาธรรมกุลค่ะ ฝ่ายก่อสร้างแนวราบค่ะ ตำแหน่งวิศวกรค่ะ
สวัสดีค่ะ เจน จันจิราทองชิด วิศวกรสำนักงาน ฝ่ายวิศวกรรมและประมาณการค่ะ
เอ๋ค่ะ พิสาพรวงหมากเห็บค่ะ Senior Smart Center ดูแลงานระบบ Call Center หนึ่งเจ็ดสองศูนย์ ค่ะ
โบกัสค่ะ วิมลรัตน์ทัพดุง วิศวกรสนามอาวุโสค่ะ ฝ่ายก่อสร้างอาคารสูง ตอนนี้ประจำอยู่ที่โครงการ Supalai ลอฟสถานีภาษีเจริญค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้นว่านะคะ ภาราดีวงศ์สนิทค่ะ มัณฑนากรฝ่ายสร้างสรรค์และพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ ปัจจุบันดูแลในส่วนของบ้านตัวอย่างสำนักงานขายและสโมสรค่ะ
ตอนนี้เลี้ยงเป็นสุนัขค่ะ สี่ตัวเป็นปอมสามตัวค่ะ แล้วก็พันธุ์ผสมตัวหนึ่งค่ะ
สัตว์เลี้ยงนะคะมีสองตัวนะคะ คือน้องไดมอนด์กับน้องบันนี่นะคะ
ปัจจุบันก็มีสัตว์เลี้ยงอยู่ สาม ตัวค่ะ น้องหมาจะมี สอง ตัว ตัวหนึ่งชื่อน้องทาโร่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะชื่อน้องลักกี้ค่ะ ส่วนแมวจะชื่อน้องทางด่วนค่ะ
ตอนนี้อะค่ะก็เลี้ยงแมวอยู่สองตัวนะคะ ก็คือน้องม่วงค่ะ น้องม่วงค่ะจะมีลักษณะนิสัยก็คือชอบเที่ยวชอบผจญภัย ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นน้องเขียวสกอตติชโฟลด์ค่ะ แต่น้องอ่ะจะเป็นนิสัยแบบคุณชายขี้อายเลยไม่ได้เอามาด้วยวันนี้ค่ะ
ที่บ้านนะคะ มีสัตว์เลี้ยงหนึ่งตัวค่ะ ชื่อคุณตำลึงนะคะ เป็นพุดเดิ้ลค่ะ
ก็ทางบริษัทอะค่ะมีการทำ Agile ค่ะ ซึ่งจะนำทุกฝ่ายอะค่ะมาทำงานร่วมกัน เพื่อให้ได้สิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะคะ และเขาก็มีประกาศในเมลว่าแบบรับสมัครนะ มีจะทำแบบบ้านสำหรับคนเลี้ยงสัตว์ มีในกลุ่มก็ทุกคนก็เลี้ยงสัตว์อยู่แล้ว ก็เลยมารวมกัน การทำงานก็สนุกสนานมากค่ะ แล้วก็รวมไอเดียคิดค้นสิ่งใหม่ๆมาด้วยกัน แล้วก็เอามาทำให้เกิดเป็นบ้านสุนัขพันธุ์เล็กนะคะ ก็จะมีบันไดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ขั้นบันไดปกติเนี่ยสุนัขเวลาก้าวค่ะ เขาก็จะมีปัญหาแบบเรื่องกระดูกข้อสะบ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การทำบันไดให้ถี่ขึ้นก็จะช่วยแล้ว
อยู่บ้านกับน้องแมวอะค่ะ มีประสบการณ์ตรงในการเลี้ยงแมว ก็จะเป็นประตูแมวค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ใช้อยู่เหมือนกันค่ะ ก็คือเวลาน้องออกจากห้องอะไรเงี้ย เราก็จะได้ไม่ต้องลุกขึ้นมาเปิดให้น้องทุกครั้งนะคะ ให้น้องเข้าออกได้ตามสบายเลย ก็คือติดประตูแมวไว้ในห้องนอนจะให้เข้าออกได้
Agile ทีมบ้านสำหรับคนรักสัตว์ของเรานะคะ ก็เกิดขึ้นจากปัจจุบันนะคะ คนเป็นโสดมากขึ้น คู่รักที่ไม่มีลูกมากขึ้นนะคะ แล้วก็กลุ่ม แอล จี บี ที คิว ที่ปัจจุบันนะคะ หันมาเลี้ยงสัตว์แบบ Pet Parent ก็คือดูแลเอาใจใส่เหมือนลูก เหมือนคนในครอบครัวนะคะ แล้วก็ในปัจจุบันนะคะ ก็จะมีกลุ่มคนชราที่เลี้ยงสัตว์นะคะ เป็นเพื่อนคลายเหงาด้วย เราจึงรวมกลุ่มกันนะคะสำหรับคนที่รักสัตว์เลี้ยงเพื่อแชร์ไอเดียพัฒนาบ้านนะคะ ให้เหมาะสมกับการเลี้ยงสัตว์มากขึ้นค่ะ ด้วยลักษณะนิสัยของแมวนะคะ ก็จะเป็นสัตว์ที่ชอบผจญภัยชอบเที่ยวนะคะ เราเลยมาคุยกันในทีมค่ะ เลยออกเป็นคอนเซปต์บ้าน
เราอยากจะเพิ่มในส่วนของฟังก์ชันของบ้านนะคะ เพื่อที่จะได้ตอบโจทย์ความต้องการของน้องมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราอยากจะมีในส่วนของไอเดียเอามาแชร์ร่วมกันที่สามารถเอาไปใช้งานได้จริงอะค่ะ
โดยชั้นหนึ่งเนี่ยบ้านของเราเนี่ยมีพื้นที่เชื่อมกับสวนภายนอกนะคะ เราก็เลยใช้คอนเซปต์เป็น Cat in Forest ค่ะ โดยให้ความรู้สึกเชื่อมระหว่างภายในกับภายนอกเข้าด้วยกันนะคะ เป็น Cat in Forest Room นะคะ ก็คือจะเป็นส่วนของการเลี้ยงน้องแมวระบบปิดนะคะ เพื่อให้น้องแมวเนี่ยสามารถพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ มีพื้นที่สำหรับทำ storage น้องแมว ลองวางฟังก์ชันใต้บันไดที่ไม่ค่อยได้ใช้งานอะไร ปรับเป็นฟังก์ชัน storage ของน้องแมว เก็บอุปกรณ์น้องแมวโดยเฉพาะ
ห้อง Master Bedroom นะคะ คอนเซปต์หลักๆเลยก็คือเราอยากจะออกแบบโดยการที่ให้น้องเห็นในส่วนของโลกใต้ทะเลค่ะ ก็คือเป็น Cat Underwater นะคะ ตัวนี้ค่ะสิ่งที่เราออกแบบเพิ่มเติมมาหรือว่าใครเบื่อในส่วนของตัวผนังค่ะ ก็คืออาจจะไม่ต้องทาสีแต่ว่าใช้เป็น silk plaster ตรงนี้ก็คือจะสะดวกต่อการใช้งาน ในส่วนของตัวเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ มีช่องว่าง หรือว่าเป็นช่องให้น้องสามารถเข้าไปดูได้ค่ะ
ในส่วนของ bedroom นะคะ คอนเซปต์ของเราคือ Cat in the North Pole นะคะ ก็พาน้องอะค่ะมาผจญภัยในดินแดนหิมะ โดยห้องเนี้ยค่ะเราก็จะแต่งในส่วนของผนังนะคะ ก็จะเป็นเหมือนหิมะตก แล้วในส่วนของหัวเตียงอะค่ะ ก็จะเหมือนแบบพาน้องไปชมแสงเหนือนะคะ ในส่วนของห้องทำงานนะคะ คอนเซปต์ของเราก็คือ Cat in Sahara นะคะ ก็พาน้องแมวอะค่ะไปผจญภัยดินแดนทะเลทรายนะคะ คอนเซปต์ของเราก็คือจะให้ในส่วนของเจ้าของอะค่ะสามารถทำงานร่วมกับสัตว์เลี้ยงได้นะคะ
จากที่ทำสนุกมากเลยค่ะ เพราะว่าได้แชร์ไอเดียกันได้ทำสิ่งที่แบบเราชอบเหมือนเหมือนกัน รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแบบบ้านใหม่ที่ทุกคนชอบก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการทำแบบบ้าน
ในทีมก็คือทุกคนแบบว่าช่วยกันออกความคิดเห็นกันสุดฤทธิ์เลยค่ะ เพราะว่าทุกคนอยากจะโชว์น้องสัตว์เลี้ยงของเราเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอารูปมาโชว์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเหมือนว่าเป็นสิ่งที่เราสนใจสัตว์เลี้ยงที่เรารักอะค่ะ ก็เลยได้เอามาปรับใช้กับทีมมากมายเลยค่ะ ถ้าใครมองหาบ้านอยู่นะคะ แนะนำเลยนะคะ สุภาชวานค่ะ ลองเอาน้องแมวมาเล่นก่อนก็ได้ค่ะ ที่ Supalai วิวลำลูกกาคลองเจ็ดค่ะ